โอ้ สวัสดีครับน้องๆ เพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีนี่เลยครับโอ้โหอยู่ในถุงที่ไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่าเริ่มจากคันแรกเลยเต้นเต้นก็จะเป็นนี่เลยครับ รถเกรดนะครับที่ตักทรายได้ปูน ปูน รถเกรดนะครับปังปัง อ่าคันที่สองเราก็จะไปเหยียบดูอะไรอีกแป๊บหนึ่งปึ๊บ ปานพานพาน เขาก็จะคือ รถ ขุดเจาะแล้วก็มีกระบวยตักด้วยนะครับ นี่เป็นไง เอ้ยแล้วเขาก็จะวิ่งได้อย่างงี้ปืน ปืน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  ปังปังปัง นะ ปึ๊บแล้วเราก็จะอ่ายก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 ช่วยปัง นี่ เราก็จะได้มาเป็นรถเกรดอีกคันเป็น นี่พันเปิด อ่าอันนี้เข็นเอาใช้เข็นปู ปูชู ปูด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 ูปู มา บีรถปูน บีรถปูนปานปาน ปืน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 เป็นรถปูน อ่า ปืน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  ปั๊มพาม โอ้เป็นรถบด รถบดมาแล้วโอ้ โอ้ รถบดนะครับโอ้อย่างงามเลยเดี๋ยววันนี้ขอลาไปแล้วนี้